สวัสดีค่ะ วันนี้เราตื่นแต่เช้านะคะ ขับรถออกจากบ้านกำลังจะเดินทางไปที่สนามบินมุนเช่นหรือสนามบินมิวนิกของประเทศเยอรมันนะคะ อากาศไม่ดีเลยค่ะ ในประเทศเยอรมันช่วงนี้ก็ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ เราจะเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงกว่า ไม่เกิน 2 ชั่วโมงนะคะ จากบ้านไปสนามบินมิวนิก ตอนนี้ก็รถก็ผ่านเข้าอุโมงค์มาค่ะ ระหว่างเส้นทางก็จะมีอุโมงค์หลายที่พอสมควรนะคะ บางช่วงก็ฝนตก บางช่วงก็มีแดดอ่อนๆนะคะวันนี้ แต่ส่วนมากจะเป็นหมอก เมฆหมอกครึ้มเลยค่ะ เราทานอาหารเช้ากันก่อนขึ้นเครื่องนะคะ น่าทานไหมคะอาหารเช้าของเราวันนี้ Leberkäse ค่ะ คือหมูบดนะคะ แล้วก็มาทำ แล้วก็มีไส้กรอก มีขนมปัง ช่วงระหว่างเดือนนี้สองข้างทางก็จะมีดอกไม้สีเหลืองค่ะ เราขับรถมาฝากไว้ที่นี่นะคะ ที่นี่เป็นที่ฝากรถค่ะ แถวๆนี้ก็จะมีดอกไม้สีเหลืองนี้นะคะ เขาจะเอาไปทำน้ำมันไว้สำหรับทำอาหารนะคะ ส่วนดอกนี้ คิดว่าดอกขาไก่นะคะ ถ้าเป็นภาษาไทย เรียกว่าดอกขาไก่สีเหลืองๆเนี่ยค่ะ ส่วนสีขาวนั้นก็จะเป็นตอนแรกก็จะเป็นกลีบสีเหลือง แล้วก็ตอนนี้ก็จะเหลือแต่เกสร เดี๋ยวก็จะปลิวไปนะคะ ที่เป็นกลมๆขาวๆที่เราเห็นค่ะ ส่วนดอกที่ตะกี้เห็นไกลๆเหลืองๆไม่ใช่ดอกนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เยอะเลยเต็มเลยนั่นนะคะ ไม่เป็นดอกที่สำหรับเขาไปทำน้ำมันมาปรุงอาหารสำหรับทำอาหารนะคะ พา เก็บภาพ ดอกไม้ บริเวณที่ฝากรถนะคะ เราขับรถจากบ้านมาฝากรถไว้ที่นี่ เดี๋ยวก็จะมีรถบัสรับเราไปส่งที่สนามบินนะคะ เวลาที่เราบินกลับมา เราก็ จะมีรถบัสเนี่ยจอดที่สนามบิน เราก็จะ ขับพาเรามาที่เราฝากรถไว้ แล้วเราถึงจะ รับรถเราแล้วก็ขับกลับบ้านนะคะ ระหว่าง รอรถ มารับไปสนามบิน ก็เก็บภาพ บรรยากาศ ท้องทุ่ง ของประเทศเยอรมันนะคะ เรามาถึงสนามบินแล้วค่ะ วันนี้เราบินที่ Terminal 1 นะคะ เราจะบิน สายการบิน ไอซ์แลนด์ แอร์ไลน์นะคะ ไปประเทศ ไอซ์แลนด์กันค่ะ คนเยอรมันจะเรียกประเทศไอซ์แลนด์ว่าประเทศ Ísland นะคะ เราเช็คอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เข้ามาเดินเล่นภายใน เก็บภาพ ด้านนอกที่สนามบิน มาให้เพื่อนๆชมกันนะคะ เราขึ้นมาบนเครื่องแล้วค่ะ เรานั่งแถวสุดท้ายสุดเลย ของเครื่องนะคะ เรานั่งแถวสุดเลยค่ะ จะเป็นที่นั่ง 3 แล้วก็มีทางเดินแล้วก็ 3 ที่นะคะ เก็บภาพจากบนเครื่องบินค่ะ ระหว่างเครื่องบิน อันนี้ก็ ที่สนามบิน มีเครื่องบินมากมาย จอดรอพร้อมที่จะขึ้นนะคะ ตอนนี้เรานั่งบนเครื่องบินแล้วเนี่ย เครื่องบินกำลัง แล่น ออกไปจากที่จอดนะคะ จากภายในสนามบิน เพื่อไปขึ้นรันเวย์ เพื่อจะ บินขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะ เมฆหมอก หนาทึบ เพื่อนๆเห็นเมฆไหมคะ เมฆแล้วก็หมอกนะคะ ที่เห็นดำๆคือหมอกนะคะ แล้วก็เหนือหมอกก็จะเป็นเมฆ ภายในบริเวณสนามบิน มิวนิกค่ะ เรานั่งอยู่ในเครื่องนะคะเนี่ย เครื่องกำลัง ขับไปตามรันเวย์ เพื่อจะไปตั้งหลัก เพื่อจะบินขึ้นนะคะ เมฆหมอกมืดครึ้มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ประเทศไอซ์แลนด์ก็จะไปเจอสภาพอากาศแบบนี้เหมือนกันนะคะ เครื่องบินกำลังทะยานตัวขึ้นนะคะ ขึ้นจากพื้นดิน เก็บภาพให้เพื่อนๆชมละเอียดเลยนะคะ ค่อยๆขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นทุ่งหญ้า เห็นทุ่งดอกไม้สีเหลืองไหมคะ เครื่องก็บินขึ้นมาไต่ระดับขึ้นมา สูงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่ยังไม่สูงมากค่ะ เหลืองๆนั่นเป็นต้นดอกไม้นะคะ ต้นราบที่เขาเอาไปทำน้ำมันสำหรับปรุงอาหารค่ะ เห็นไหมคะเหลือง สวยเต็มไปหมด เครื่องบินก็ไต่ระดับขึ้นมาสูงเรื่อยๆนะคะ แต่ยังไม่สูงมากยังมองเห็นบ้านเมือง ทะเลสาบ ทุ่งหญ้า ทุ่งดอกไม้เห็นไหมคะ หมู่บ้านต่างๆ เป็นเขตบายันค่ะ ทางตอนใต้ของประเทศเยอรมันนะคะ ยิ่งบินขึ้นสูง เราก็จะเห็นเมฆหมอกมากขึ้น ตอนนี้ยังค่อยๆบินไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆลองชมต่อไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นว่า เราบินเข้าไปในหมอกมันจะเป็นยังไง นี่นะคะ ถ่ายจากหน้าต่างเครื่องบินค่ะ หลังจากที่เครื่องขึ้นมาแล้ว ไต่ระดับขึ้นมาสูงมองไม่เห็นพื้นดินนะคะ เราก็จะบินอยู่ในหมอกเนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่เราพาหมอกสูงไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็บินขึ้นมาเหนือเมฆแล้วนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆเคยได้ยินไหมคะ บินเหนือเมฆ ตอนนี้ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาแล้วนะคะ เหนือเมฆมาเรื่อยๆค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้างล่าง เรามองไม่เห็นอะไรเลย เราอยู่สูงนะคะ ดำๆนั่นเป็นหมอกเมฆนะคะ นี่แหละค่ะ พ้นหมอกมาแล้ว พ้นหมอกเมฆมาแล้ว ตอนนี้คือเหนือเมฆแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่เหนือเมฆแล้วนะคะ สวยไหมคะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่ามีคำที่พูดกันว่าบินเหนือเมฆ นี่แหละค่ะ จากพื้นดินมาไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ ระหว่างที่เครื่องบินบินอยู่บนท้องฟ้านะคะ อากาศก็จะลบ 73 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ความสูงก็ประมาณ 3,600 ฝ่าค่ะ เวลาที่ประเทศไอซ์แลนด์ก็จะช้ากว่าประเทศไทย 7 ชั่วโมง แล้วก็ช้ากว่าประเทศเยอรมัน 2 ชั่วโมงนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีหิมะตกค่ะ อันนี้เราก็ถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะลงแล้วค่ะ ติดตามต่อไปนะคะ จะพาเพื่อนๆเที่ยวในประเทศไอซ์แลนด์กันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณและสวัสดีเพื่อนๆนะคะ